รื่องของการเตรียมตัวจะพาหลานสาวมาอยู่ที่นี่ที่อเมริกาด้วยกันนะคะ ด้วยการสมัครลอตเตอรี่วีซ่าค่ะ ช่วงอายุของสามีคือเขาก็เกษียณแล้วนะหกสิบกว่าแล้วเนาะ เอ่อนุ้ยก็เลยบอกสามีว่าคิดดูดีๆนะ ถ้าหากว่ามีน้องหมาเนี่ยน้องหมา ตัวนี้ตัวใหม่เนี่ยก็ต้องเป็นของนุ้ย นุ้ยต้องเป็นเจ้าของนะคะเพราะว่า เออเขาก็ต้องอยู่กับเราไปยาวๆสิบปีอ่ะเออ สิบปีก็คือมันเป็นภาระผูกพันความผูกพันนะคะ เจ้าของใหม่ก็ต้องเป็นนุ้ย ซึ่ง ภาระหรือว่าความรับผิดชอบมันก็ต้องตามมาก็คือจะไปไหนมาไหนอย่างเช่นเราจะไปเที่ยว คือเราสองคนมีแผนว่าจะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ เพราะว่าสามีนุ้ยเขาก็เกษียณแล้วก็ต้องมีแบบวางแผนไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ใช้ใช้เวลา ที่จะ มีความสุขกับชีวิตเกษียณนะเนาะ ก็อาจจะไปท่องเที่ยวดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีคนที่ต้องดูแลน้องหมายามที่เราเนี่ยไม่อยู่บ้านนะคะ คือเราเป็นเจ้าของเนี่ยแต่เดิมเราเคยมีประสบการณ์แล้ว เวลามีน้องหมาเนี่ยเราก็จะแบบ เป็นห่วงเขาจะไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็ห่วงเขาแล้วนะคะ เพราะว่าหมาก็ต้องอยู่บ้านคนหมาอยู่บ้าน ลำพังเออใครจะให้ข้าวให้น้ำนะคะ ถ้าหากว่าไม่เอาน้องหมาไปฝากไว้ให้คนมาดูแลเนี่ยนะคะ ก็ต้อง รีบกลับมาบ้านอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เป็นห่วงอีก สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคนนุ้ยเดวิสนะคะ สวัสดีจากสหรัฐอเมริกาที่รัฐจอร์เจียค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาชวนคุยนะคะ มาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่อเมริกาของนุ้ยนะคะ นุ้ยก็อยู่ที่รัฐจอร์เจียใช่ไหมคะ ย้ายมาอยู่นี่จากเท็กซัสนะคะ ก็ย้ายมาอยู่นี่ได้สัก สามปีแล้วโอ้ เวลาผ่านไปรวดเร็วมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำงานที่สปา ก็เกือบสามปีแล้วเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็ครบสามปีเต็มแล้วนะคะ ที่ทำงานที่สปาที่นี่นะคะ เจ้านายใจดีนะคะ แล้วก็ ชั่วโมงการทำงานก็โอเคนะคะ จะขอลาไปทำธุระหรือว่าไปเที่ยวก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องขอขอเขานะคะ ขอลาล่วงหน้าก็ประมาณสักสองสัปดาห์นะคะ หรือว่าหนึ่งเดือนนะคะ ต้องลาล่วงหน้านะคะ อย่างเช่นนุ้ยลาไปงานสงกรานต์ที่วัดไทยนะคะ ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาก็ต้องขอลาล่วงหน้าค่ะ เพราะว่าเขาจะได้จัดหาคนมาทำงานแทนเรานะคะ เพราะว่านุ้ยเนี่ย ทำงานช่วงวีคเอนด้วยนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็ขอลาได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ถ้าหากว่าจะไป vacation นะคะ หรือว่าไปเที่ยวพักผ่อนยาวๆ จะลากลับไทยหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ขอลาได้นะคะ เป็นเดือนก็ได้ ลาได้ แต่ไม่ได้เงินเท่านั้นเองนะคะ ก็ยังได้ได้มีงานทำอยู่นะคะ ลาได้ ก็ไม่ได้ไล่ออกกลับมาก็มาทำงานได้เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้แบบจ่ายเงินเดือนให้เราเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ สามีนุ้ยเขาก็ คิดวนเวียนค่ะ คิดวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องของอยากหา ลูกหมานะคะ ลูกหมา หรือว่าสุนัขนะคะ ที่นี่นะคะที่อเมริกานะคะ ก็เอามาเลี้ยง คิดวนเวียนวนเวียนนะคะ ดูใน มือถือดูใน iPad นะคะ ดูหาดูหาดูน้องหมานะคะ ซึ่งบางทีเราก็หาจากเขาเรียกอะไรนะ เอ่อฟาร์มฟาร์มหมานะคะ ที่เขาแบบ breed นะคะ เหมือนแบบ มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วเขาก็ออกลูกมาอย่างเงี้ยนะคะ เราก็หาลูกหมา หมาที่เราอยากได้ก็ ไม่อยากได้ขนาดใหญ่นะคะ อยากได้แบบพอดีพอดีขนาดเล็กจนถึงขนาดกลางเนาะ คิดวนเวียนวนเวียนมาหลายเดือนแล้วนะคะ เพราะว่าแต่เดิมเรา เรามีน้องหมาอยู่หนึ่งตัวนะคะ แล้วเขาก็จากเราไปแล้วนะคะ ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่รัฐจอร์เจียนะคะ ช่วงที่อยู่ที่เท็กซัส น้องหมาตัวนี้อยู่กับสามีนุ้ยเนี่ยโหเป็นสิบสิบปีหลายสิบห้าปีได้นะคะ น้องหมาอยู่จนถึงสิบหกปีอะสิบหก สิบเจ็ดปีนะคะ ซึ่งค่อนข้างแก่มากนะคะ ถ้าหากว่าเป็น อายุมนุษย์ก็เป็นร้อยปีค่ะ น้องหมาเขาก็จากเราไปเพราะว่าน้องหมาตัวค่อนข้างจะแบบขนาดค่อนข้าง มีเดียมนะคะ หรือว่าขนาดกลางจนถึงเกือบใหญ่ เพราะว่าน้ำหนักตัวเขาก็เยอะอยู่นะคะ เอ่อแล้วปัญหาของเขาก็คือขาด้านหลังนะคะ ใช้งานไม่ได้นะคะ ขับถ่ายลำบากมากนะคะ แล้วก็น้องหมาก็เป็นสโตรกด้วยนะคะ เอ่อจ่ายค่ายาค่าหาหมอเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อแพงนะคะ ซึ่งเราไม่มีประกันสุขภาพให้น้องหมาเนาะ ความจริงมันมีประกันขายนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่มีเนาะ น้องหมาเขาอยู่กับเราช่วงระยะหนึ่งนะคะ จนเหมือนเขาไม่ไหวแล้วเนาะเราก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะ จนย้ายมาบ้านใหม่เนี่ย สามีเขาก็เกษียณแล้วเนาะคนเกษียณแล้ว เขาอาจจะเหงาเนาะแล้วนุ้ยก็ต้องไปทำงานนะคะ นุ้ยออกไปทำงานทุกวันเนาะ เอ่อหยุดสองวันทำงานห้าวันนะคะ บางทีสามีอยู่บ้านเนี่ยเขาก็อาจจะแบบ คิดถึงน้องหมาเนาะก็คิดวนเวียน แต่ว่าพอมาคิดทีนึงนะคะ เอ่อช่วงอายุ ของสามีคือเขาก็เสียแล้วนะหกสิบกว่าแล้วเนาะ เอ่อนุ้ยก็เลยบอกสามีว่าคิดดูดีๆนะ ถ้าหากว่ามีน้องหมาเนี่ยน้องหมา ตัวนี้ตัวใหม่เนี่ยก็ต้องเป็นของนุ้ยนุ้ยต้องเป็นเจ้าของนะคะเพราะว่า เออเขาก็ต้องอยู่กับเราไปยาวๆสิบปีอ่ะเออ สิบปีก็คือมันเป็นภาระผูกพันความผูกพันนะคะ เจ้าของใหม่ก็ต้องเป็นนุ้ย ซึ่ง ภาระหรือว่าความรับผิดชอบมันก็ต้องตามมาก็คือจะไปไหนมาไหนอย่างเช่นเราจะไปเที่ยว คือเราสองคนมีแผนว่าจะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ เพราะว่าสามีนุ้ยเขาก็เกษียณแล้วก็ต้องมีแบบวางแผนไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ใช้ใช้เวลา ที่จะ มีความสุขกับชีวิตเกษียณนะเนาะ ก็อาจจะไปท่องเที่ยวดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีคนที่ต้องดูแลน้องหมายามที่เราเนี่ยไม่อยู่บ้านนะคะ คือเราเป็นเจ้าของเนี่ยแต่เดิมเราเคยมีประสบการณ์แล้วเวลามีน้องหมาเนี่ยเราก็จะแบบ เป็นห่วงเขาจะไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็ห่วงเขาแล้วนะคะเพราะว่าหมาก็ต้องอยู่บ้านคนหมาอยู่บ้าน ลำพังเออใครจะให้ข้าวให้น้ำนะคะถ้าหากว่าไม่เอาน้องหมาไปฝากไว้ให้คนมาดูแลเนี่ยนะคะ ก็ต้อง รีบกลับมาบ้านอย่างเงี้ยนะคะเราก็เป็นห่วงอีก เวลาไปฝากไว้นะคะที่เราก็ไปฝากไว้ที่คลินิกน้องหมานะเขาดูแลน้องหมาเราไม่ดีเลยทุกคนแบบน้องหมาเราแบบ จมกองฉี่กองอึนะแล้วแบบน้องหมาเราเขาเดินไม่ได้อะเนาะสองขาหลังมันเดินไม่ได้นะคะมันเหมือนอ่อนแรงแล้วก็ไม่มีแรงเนาะเขาแก่แล้วแล้วช่วงสะโพกเขาก็เหมือนสะโพกเสื่อมขาเสื่อมนะคะ เหมือนเวลาเราไปรับเขากลับมาที่บ้านเนี้ยมันแบบ เขาก็ซึมเศร้านะคะน้องหมาเขาก็เศร้าแล้วก็เปื้อนฉี่เปื้อนอึนุ้ยก็ต้องแบบจับอาบน้ำใหม่ให้อาหารเนี่ยเออเขาก็แบบเศร้าเนาะเราไม่อยู่แล้วเราเอาไปฝากแล้วเขาก็ไม่รู้นะคะว่าเราจะมารับเมื่อไหร่เพราะเขาก็ไม่รู้เขาพูดไม่ได้นะคะแต่เขาก็แบบเศร้าอะเนาะหมาหมาเขาแก่ด้วยนะ แล้วตอนนี้พอจะมีหมาใหม่เนี่ยเราก็คิดว่าเออมันไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมกับน้องหมาด้วยนะคะเวลาแบบเราจะไปไหนมาไหนแล้วเราก็ห่วงอดห่วงไม่ได้ก็เลยบอกสามีว่าคิดดูดีๆคือช่วงชีวิตตรงเนี้ยเราก็อยากให้เราสามีนะคะแล้วก็เราเนี่ยไปท่องเที่ยวด้วยกันจะได้แบบไม่มีห่วงไม่มีอะไรนะคะก็เลยว่า เออยัง <laughs> สามีเขาก็ เหมือนแบบ ดูข้อมูลหาน้องหมาทุกวันจนแบบเราเราก็คุยกับเขาว่าเออแบบ เอาอย่างนี้ดีกว่าพักเรื่องนี้ไว้ก่อนนะคะ การมีน้องหมามันเหมือนแบบ เหมือนมันแบบเป็นภาระผูกพันนะคะก็เลยบอกว่าเอาเวลาที่หาน้องหมาเนี่ยหาสถานที่เที่ยวดีกว่านะคะวางแผนว่าจะไปเที่ยวไหนกันดีกว่านะคะสามีก็เออเห็นด้วยเนาะเพราะว่ามันเป็นภาระนะคะที่ต้องเราต้องดูแลอีกชีวิตหนึ่ง เราสองคนไม่มีลูกนะคะดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เลยว่าเออทุ่มเทเวลา นุ้ยก็ทำงานสามีเกษียณก็เลยว่าให้เขาหาเวลาเนี่ยหาทำแผนท่องเที่ยวดีกว่านะคะในตอนนี้เนาะ เออนั่นแหละ โอเคนุ้ยว่าสามีนุ้ย <laughs> พร้อมแล้ว Are you ready?
Yeah.
Okay. Your phone, your wallet. เอางี้ค่ะเดี๋ยวนุ้ยค่อยมาทำคลิปให้ ให้ฟังอีกทีนึงเนาะนุ้ยกับสามีจะออกไปข้างนอกนะคะเพราะว่าวันนี้วันหยุดนุ้ยนะไปซื้อของกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีช่างมาทำพื้น เอ่อพื้นที่บ้านนะคะอีกห้องหนึ่งที่มันโดนทอร์นาโดเนาะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่นะคะแล้วก็ครั้งหน้านุ้ยจะมาชวนคุยเรื่องของการเตรียมตัวจะพาหลานสาวมาอยู่ที่นี่ที่อเมริกาด้วยกันนะคะด้วย การสมัครลอตเตอรี่วีซ่าค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นยังไงนุ้ยมาเล่าให้ฟังนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละสามีไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ